ชอบใครแม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Culture and Language ในยามบ่ายๆแดดเปรี้ยงๆหลายคนคงกำลังนอนกลิ้งหลบแดดร้อนอยู่กับบ้านใช่ไหมคะ หัวข้อที่ทางรายการนำมาเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ สามารถคลายร้อนได้ดีทีเดียวค่ะ นั่นก็คือภาษาใต้สื่ออารมณ์ หลายๆ คนคงเคยได้ยินคนใต้พูดกันใช่ไหมคะ ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง รู้สึกว่าคนใต้นั้นดูดุน่ากลัวใช่ไหมคะ เพราะว่าภาษาใต้นั้นสามารถสื่ออารมณ์ให้กับคนที่ได้ฟังได้ยินได้อย่างชัดเจนทีเดียวค่ะ ทางรายการก็เลยไปสัมภาษณ์บุคคลกลุ่มนึงค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาษาใต้บ้าง ได้ยินภาษาใต้บ่อยไหมได้ยินจากที่ไหนบ่อยที่สุดค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ คอนโดหรูใจกลางเมืองเอกค่ะ เราจะพาไปตะลุยห้องของดารารับเชิญไปพบกันเลยค่ะ ตามเลย
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
เซอร์ไพรส์เจ้าของห้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการสัมภาษณ์กันนะคะ เรามาพบกับบุคคลท่านหนึ่งก่อนค่ะ ทางรายการกลัวพิธีกรจะเหงาค่ะ มาสัมภาษณ์คนเดียว ก็เลยได้เชิญดารารับเชิญมาเป็นพิธีกรรับเชิญหนึ่งท่านค่ะ ดาราคนนี้นะคะ เป็นคนใต้โดยแท้ค่ะ หนุ่มใต้เสียงจริงค่ะ เป็นคนเท่ในคณะศิลปศาสตร์ ก็คือบังมีดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปื้อมั่งบังมีดช่วงนี้บายดีไหม
ก็ไม่อยากได้ทำไรหนองก็อยู่เฉยๆแบบนั้นเนี่ยบางไงกินกินนอนนอน
รู้แล้วใช่ไหมวันนี้เชิญมาทำไร
ไม่รู้ที่
มาสัมผัสกับภาษาใต้ก่อนไปสัมผัสคุณก็สัมผัสบังมีดก่อนละกัน
เอาได้
รู้สึกปันปื้อมั่งกับภาษาใต้บ้านเราภูมิใจไหม
ครับได้ ภูมิใจครับ
ภูมิใจใช่ไหม
บางรักจิบให้เลยนี่แบบถ้าตายปอบ ตามใจไปไหนปอบคนตายก็ต้องเลขตาย เรา ไม่ใช่หน้ากากฆ่าใคร
ใช่
จอบ
ถึงคิดว่าภาษาใต้ที่เสื้อลมได้ดีไหม
บางว่าดีนะเวลาคนตายด้านเจ็บ
และคำไหนที่บางคิดว่าแบบได้แรงอกสะใจ
ถ้าได้เด็กออกจากใจโบกดกลางโกโบโบกรุงเทพก็ชอบคำนี้บ้างว่า
คำไรคำไร
รอยจังอู้นี่
ร้อยจ่องหูนี่ หลายๆคนคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ เราแหลงกลางกันว่าบังคนอื่นฟังไม่รู้เรื่อง
แรงไม่เป็นนี่เอาได้บางเดียวบางลอง
เดี๋ยวฟังบัง แหลงกลางแหลงกลาง
สวัสดีครับ
ได้เวลาไปสัมภาษณ์กันแล้วค่ะไปสัมภาษณ์กันมองไม่ไป
ไปกันน้องนำบังเลย
เจอแล้วค่ะเจอแล้วกำลังจัดห้อง สวัสดีค่ะ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อกันครับ
อ๋อน้องกันยินดีครับบังยินดีน้องกัน
ครับครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดชุมพรครับ
อ๋อคนใต้คนใต้แล่งกันรู้เรื่องแล่งกันรู้เรื่องอ่ะงั้นเราขอถามหน่อยนะคะว่ารู้สึกยังไงกับภาษาใต้บ้างคะ
ว่าคนชุมพร
ภาษาใต้นี่ความ
บังก็สำเนียงชุมพรเลยเนาะ
ก็ภาษาใต้เนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะครับเพราะว่าคำพูดคำจา
ครับ ผมเหมือนบังเลยเนาะ
ใช้เพราะว่าคนกลางเนี่ย เมื่อเขาจะมองคนใต้คุยกันเอ๊ะเสแสร้งหรือเปล่าพูดอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นความภูมิใจของคนบ้านเราครับ
บางมีดก็บอกปานนั้นเลยเนาะ
ถึงที่เขาว่าแบบ ภาษาใต้ <laughs> เสื่อลมได้ดีเนี่ยคิดว่าไงบางเสื่อลมได้ดีไหม
ซื้อได้ดีครับเพราะว่าเวลาเราคุยกันเนี่ยมันจะแบบรุนแรงกระโชกอกหักเสียงดังมันจะแบบนักแน่นในคำพูด
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ
ครับเมื่อคนกลางเขาบอกว่าเออฉันรักเธอนะแต่คนใต้แบบจะสื่ออารมณ์อีกอย่างหนึ่งผมรักคุณมากๆมันจะได้อารมณ์คนละ feel นะครับ
พูดแบบ ให้บังแรกได้เลย ผมรักคุณนะ
ได้ก็พูดรักคุณเหมือนกันประมาณนี้ครับ
จึงบางวิท ทำอะไรเขาอีกไหม
ก็อยากให้น้องกันเล่นคำที่ว่าคิดว่าร้อยๆก็จำเนียงชุมพรของคนตายให้เปื่อนๆได้รู้
ได้ได้ อะไรมึงนี่
ไปสัมผัสคืนต่อ
ไปกันนั่นไป
มาเลยค่ะ เรามาซอกซอนบ้านเขา
มาครับมาครับ ทุกคนมาครับ
ลึกลับค่ะลึกลับเห็นเงาคนค่ะ
ก็อยู่นะเฮ้ย
ใครเอ่ยสวัสดีค่ะมีค่ะมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหแคบแคบทำอะไรอยู่คะเนี่ยดีค่ะชื่ออะไรคะ
เคยไหมเว้ย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องบ่าวสวัสดีครับ
ชื่อเนทครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนบุรีรัมย์ครับ
เพื่อนพี่อยู่บุรีรัมย์น้องบ่าว
บุรีรัมย์
อ่า
รู้เคยได้ยินภาษาใต้บ้างไหมคะแบบเพื่อนพูดอะไรอย่างนี้หรือว่าในภาพยนตร์หรือโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยินบ่อยมากมีเพื่อนเป็นคนใต้ด้วยเพื่อนเป็นคนใต้เยอะด้วยครับครับผม
อ๋อค่ะแล้วคิดยังไงภาษาใต้บ้างคะ
ครับจ่ายน้องบ่าวครับ
ภาษาใต้ครับผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่ดีครับแต่แต่ละภาษาแต่ละภาคเนี่ยจะมีภาษาเป็นของตัวเองครับแต่ส่วนใหญ่คนใต้เนี่ยเวลาเจอกันเขาจะพูดใต้กันอย่างเช่นผมคนอีสานนะครับคือเวลาเจอคนอีสานด้วยกันก็ไม่ค่อยได้พูดอีสานกันนะครับก็คือมันแล้วแต่จะพูดอะไรกันอย่างนี้มากกว่าแต่คนใต้คือแบบรู้ว่าเป็นคนใต้นี่แบบจะพูดภาษาใต้กันเลยก็คือแบบเหมือนเป็นคนสนิทกันไปแล้วอ่ะเหมือนเป็นคนบ้านเดียวกันอ่ะ
จ่ายครับจ่าย ครับผม จ่ายครับน้องบ่าว
อ่าครับประมาณนี้ครับ
อ่าค่ะ แล้วคิดว่าภาษาใต้นี่สื่ออารมณ์ได้ดีไหมคะ
เออผมว่ามันสื่ออารมณ์ได้ดีมากนะครับเพราะการใช้ภาษาคือคนใต้เขาจะพูดแบบกระโชกโคกฮากกับพูดเสียงดังอ่ะบางทีก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ตกใจใช่ไหมคะใช่
อ่าใช่เพราะคนใต้จะพูดเหมือนกันแต่เนื้อหาจริงๆมันไม่มีอะไรอ่า
แต่ จริงๆแล้วมันเป็น ก็เราเล่นกันปนีอยู่แล้ว
ใช่
อ่าใช่ใช่ครับ
เป็นชีวิตประจำวันแต่เล็กจนโตยันแก่
ใช่ครับผม
รุ่นต่อไปมาก็อย่างคงเล่นปนีอยู่
ค่ะแล้วได้ยินจากที่ไหนบ่อยที่สุดคะที่คิดว่าเคยได้ยิน
ส่วนใหญ่จะเป็นกับเพื่อนคุยกันมากกว่าครับเพราะส่วนใหญ่เพื่อนเป็นคนใต้เยอะครับมาเรียนที่นี่มีแต่คนใต้เลยเป็นเพื่อนครับ
ค่ะ บางวิทำอะไรเขายินไหม
บางอยาก ได้ยินดีว่าน้องคิดว่ากำใต้กำไหนดีได้ยินแล้วมันจี๊ดจี๊ดอ้วใจจี๊ดก้าวในอ้วใจอย่างแรงนี่
ซับไหมคะซับไหมคะฟังเข้าใจอ๋อ
เอาได้พอได้เออคืออะไรนะคนพูดภาษาใต้คำที่ได้ยินบ่อยอะไร
ใช่ ใช
ใช่
ประมาณนี้
่ใช่
ครับ ที่น้องคิดว่า
ทำเท้า เนี่ยภาษานี้ผมจะได้ยินแต่ประมาณนี้ครับอ่า
นี่ บางกันแรกก็เปลี่ยนบ่อยนะต่ำเท้า
ใช่ ทำเท้า
หายไปไหนกันหมดเนาะมีซอกไหนในบ้านยังไม่ได้ค้นหาอีกเนี่ย เออ
โอ้ผมว่า
อ๋อ อะไรอะไรอะไรเจออะไรเจออะไรอะไรเจออ๋อเจอคนค่ะมา
มาดี ตกใจหมดบางเนี่ยบอกเราไป
สาวๆตกใจบังเปล่า
ไปรับเรา
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
น้อง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่
จริง
อเล่นก็ได้ค่ะ
บิวค่ะ
บิวชื่ออะไรคะ
ชื่อจูนค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรกันคะ
ชุมพรค่ะ
อ๋อคนใต้เหมือนกันอ๋อคนใต
คนชุมพรบางคนใต้น้อง้
คนใต้เยอะ
บางคนก้อน
คนใต้ งั้นขอถามความคิดเห็นเกี่ยวกับภาษาใต้ของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับภาษาใต้
บางยับนี่มาไหน
ก็ รู้สึกว่าเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์ค่ะ
น้องกันดิ
แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างคะเวลาที่เราเห็นคนใต้แบบเขินไม่กล้าพูดภาษาใต้ในที่ทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกแบบไม่พอใจเหมือนกันทำไมแบบเราต้องอาย ในภาษาของเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วที่เขาบอกว่าแบบภาษาใต้นี่แบบสื่ออารมณ์ได้แบบให้ผู้ฟังแบบรับได้รับรู้อย่างชัดเจนเนี่ยค่ะคิดว่าจริงไหมคะ
จริงค่ะ อย่างเช่นคำว่าแหมเฮ้ย
แหมเฮ้ยค่ะ
บางเล็กร้อยว่าแม่เอ้ย
ให้เจ็บหัวเม็ด
เจ็บหัวเม็ดคงเคยได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบใจมากเนาะไปน้องกันนะ
ไปสัมภาษณ์คุณสักคนนะใครดี
น้องเลย
เจอแล้วค่ะทางนี้
โอ้น้องเบ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบอลครับ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดสุราษฎร์ครับ เป็นเกิด
คนสุราษฎร์แกบ้านบังนะน้อง
สุราษฎร์
แรงตายได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ทำไมคะ
ก็เกิดสุราษฎร์ครับ แต่ว่าอยู่ในเมืองครับ
อ๋ออยู่ในเมือง
ก็เข้ามากรุงเทพนานแล้วก็เลยพูดใต้ไม่ค่อยได้แต่ฟังออกครับ
อ๋อ ครับครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ปื้อครับไม่ปื้อ
งั้นขอถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับภาษาใต้บ้างคะ
ก็รู้สึกว่าภาษาใต้เป็นแบบ <coughs> เป็นภาษาที่ พูดแล้วแบบดูจริงใจครับ เขาไม่เฟกหรือไม่โกหกครับ เขาพูดคำพูดคือแบบตรงๆเลย
ครับผม
ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าภาษาใต้เนี่ยสื่ออารมณ์ได้ดีไหมคะแบบคนฟังได้ยินแล้วแบบสะใจแบบหรือรู้สึกได้ว่าคนพูดเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็คิดว่าเป็นภาษาใต้นี่เป็นภาษาที่สื่ออารมณ์ได้ดีนะครับ เวลาที่ คนจะพูดหรือว่า สมมุติว่าชมก็ชมจากใจจริงเลยอะจะด่าก็คือด่าจริงๆฮะ
ค่ะบางมีดทำอะไรไหม
บางอยากที่ฟังน้องแรงอันนี้ คำใต้ที่น้องคิดว่า ได้ยินแล้วมันจี๊ดใจแรงจี๊ดนัดเกาหัวใจนี่
สักค่ะสักหน่อยสักหน่อย
ได้ครับ คำใต้ครับ ยกตัวอย่างก็เท็ดถังเพ
แท็ดเป้
ใส่อารมณ์ใส่ลมใส่ลมหน่อยใส่ลมหน่อย
แท็ดตังเป้ แท็ดตังเป้
เท็ดถังเพ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากเราขอบใจมาก
ค่ะนี่ไม่บังสัมผัส
เหนื่อยกันนะน้องบางก็อายุไล่วันแล้วกัน
<laughs> วันนี้เราก็สัมภาษณ์กันไปได้หลายคนเลยเป็นยังไงบ้างคะได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะศัพท์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมได้ลุยเลยครับ
บัง ได้ลุยใช่ไหมบังได้อยู่แล้วไหม
กับลุยเลยครับ ได้ไอ้นั่นกันปืนด้านเนาะ
ค่ะก็ยังไงก็ เราก็ขอขอบคุณบังมีดไว้นาทีนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไว้โอกาสหน้าเรามาร่วมงานกันไหม
ได้เราได้บังไปนะ
ค่ะดีค่ะค่ะแล้วเราก็กลับกันค่ะไปเรากลับกันทางเดิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากรับชมการสัมภาษณ์ไปแล้ว พบว่าหลังจากการสัมภาษณ์เนี่ยพบว่าคำที่สื่ออารมณ์ได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำที่ค่อนไปทางหยาบนิดนึงแต่โดยความหมายโดยในแล้วก็ไม่มีอะไรมากค่ะแต่ว่าด้วยความที่ พูดเสียงดังกระโชกโฮกฮากรุนแรงแล้วก็หน้าตาท่าทางอะไรเงี้ยทำให้ดูดุแล้วก็น่ากลัวทำให้คนภาคอื่นเนี่ยเข้าใจผิดไปได้บ้างอะค่ะภาษาใต้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้รับความสนใจจากคนภาคอื่นๆพอสมควรค่ะ วันนี้ก็เวลาก็หมดแล้วน่าเสียดายไว้เรา พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะหวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้รับสาระความรู้และความบันเทิงจากรายการเราไปไม่มากก็น้อยนะคะไว้พบกันใหม่ค่ะรายการ Culture and Language ค่ะบ๊ายบาย
เธอจากไปอยู่กรุงหนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเกรงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไม่เทงละมองเชงกับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อ